นำเสนอผลจากการวิจัย องค์ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน การต่อยอดแบบเสียบข้าง การทำสวนผลไม้ต้องการต้นพันธุ์ที่ดีอยู่ได้หลายปี ลุงโสพลคงเหว่าวปราชญ์ชาวบ้านน้ำใสจึงคิดวิธีที่จะลดต้นทุนและทำให้อายุของต้นพืชแข็งแรงและทนต่อโรคต่างๆ โดยการต่อยอดแบบเสียบข้าง เพื่อที่จะได้ต้นพันธุ์ที่ดีและได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ คุณโสพลคงเบ่าปราชญ์ชาวบ้านผู้ให้ความรู้ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง คัตเตอร์ สอง เทปกาวใส สาม ต้นกล้าที่แข็งแรงทนต่อโรค สี่ ต้นกล้าไม้พันธุ์ดีที่ต้องการ ขั้นตอนวิธีการทำ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์ เอามาเพาะลงในถุงประมาณ สาม เดือน เมื่อได้ต้นที่แข็งแรงแล้ว จึงนำไปปลูกในสวนที่เตรียมไว้ เลือกพันธุ์ที่เราต้องการโดยเอากระโดงในพุ่มก็ได้ หรือยอดข้าง เลือกใบฉลาดที่ไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป ถ้าใบแก่จะไม่ติด ถ้าเป็นใบอ่อนจะเน่าง่าย ตัดใบตรงยอดพันธุ์ออก ระวังอย่าให้ตาที่ปิดอยู่หลุด เหลือไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตาก็ได้ เอาใบมีดคัตเตอร์ ปาดให้ยาวประมาณ สอง นิ้ว กรีดที่ลำต้นประมาณ สอง นิ้ว กรีดเฉพาะเปลือกแล้วดึงเปลือกออกจากลำต้น ตัดให้ออกเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้ว เสียบลงที่ต้น เอานิ้วหัวแม่มือกด แล้วเอาพลาสติกพันให้แน่นลงตรงแผล พันขึ้นจนถึงสุดยอด พันเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้า